นะครับ เฮาแขวนไว้ได้เขียนเป๋นพระบท ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับยักษ์ตึงสองต๋นว่า เมื่อจ๋ำศีลภาวนาปี๋นึ่งนะครับ เจ้าเมืองจะเลี้ยงควายเผือกทองคำตี้ดอยสุเทพ เลี้ยงควายดำกีบผึ้งตี้ตี๋นดอยคำ แล้วก็จะมีศาลซึ่งเฮาได้ดำเนินก๋านนะครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับยักษ์บอกว่า ตราบใด ตราบใดตี้เฮามีชีวิตอยู่และเฮาเคลื่อนไหว ต๋อนนี้พระบทแกว่งไปก็คือห้ามยักษ์สองคน ต๋อนนี้พระบทของเสร็จจะเดียวสักกำ ต๋อนนี้รูปพระพุทธเจ้าได้แกว่งไปอย่างแรง ก็คือแสดงปาฏิหาริย์ ท่านเห็นต้นไม้ ต๋อนนี้รูปพระบทของพระพุทธเจ้าก็แกว่งนะครับ ต๋อนนี้ย่าแสะปี๋นี้ได้ประทับร่างทรงย่าแสะ แต่ย่าก็ลงไปปาลูกหลานตี้ยักษ์สองคนเปิ้นไปอยู่เรียบร้อยแล้ว ตำบลนี้ก็จะเป๋นผู้นำชุมชนกับผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเฮา ต๋อนนี้เมื่อพระพุทธเจ้าได้แกว่งไหว หรือพระพุทธเจ้าได้มีชีวิตอยู่นะครับ สมัยก่อนเวลาปราบยักษ์ก็คือใจ๊รูปพระพุทธเจ้าจึงได้เขียนรูปพระบทไว้ขึ้นบนต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป๋นสิ่งนึ่งตี้เฮาดำเนินก๋าน แต่เจ้าเฮาพิธีบวงสรวง อัญเจิญดวงวิญญาณ เฮามีพิธีสงฆ์ เพื่อจะอุทิศส่วนกุศลหื้อควายตี้เฮาฆ่ากู้ปี๋ ปี๋ละนึ่งตั๋ว เฮาอุทิศส่วนกุศลหื้อควาย อุทิศส่วนกุศลหื้อปู่แสะย่าแสะ เทวฤๅษีรวมถึงนะครับ ผีตึงหมดตี้อยู่ในป่านี้ ป่านี้เป๋นป่าต้นน้ำ ซึ่งในเรื่องของศึก เปิ้นบอกว่าถ้าใผบุกรุกป่าดอยสุเทพและดอยปุยนะครับ หรือดอยคำน่ะ ก็มีอันเป๋นไป ดังนั้นท่านเห็นป่าอุดมสมบูรณ์ยังคงอยู่ ป่าดงคงอยู่ เลี้ยงดงก็คงอยู่ วันนี้ก็ในนามของนายกก็ต้องขอกราบเรียนท่านปู่ย่าปู่แสะ อาจจะได้ไปเจอท่านนะครับ แล้วก็พระบทนี้ก็เดียวสักกำเมื่อเฮา ต๋อนนี้ย่าเปิ้นก่ำลังทรงแล้ว เมื่อเฮาพระบทนะครับ ลงนะครับ เพื่อบรรจุหีบแล้วก็ปิ๊กเอาไปไว้ตี้วัดป่าจี้ วัดป่าจี้ ใผจะไปแอ่วก็เป๋นวัดนึ่งตี้ เป๋นวัดตี้เฮาบอกว่า เฮามีโครงก๋านก๋านท่องเที่ยวนมัสการห้าวัด นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดในเมืองแม่เหียะเฮามีทั้งหมดอยู่เจ็ดวัด วัดตี้ดังตี้สุดคือวัดดอยคำ มีพระเจ้าทันใจอยู่ แล้วก็ในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาก็มีพระบทนะครับ เป๋นต้น นี่คือสิ่งตี้เป๋นนะครับ อัตลักษณ์หรือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองแม่เหียะเฮา วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชนนักแสดงตี้มาจากทั่วฟ้าเมืองไทยตี้มาทำข่าวนะครับ อันนี้คือวิธีตี้เฮาบอกว่าป่าดงคงอยู่นะครับ เมื่อยักษ์ฮักษาป่าฮักษาดง คนก็ต้องฮักษาป่าฮักษาดง บ่มีก๋านเผาไม้ บ่มีก๋านทำลายป่า บ่มีจุด ก็คือบ่เกิด PM 2.5 นี่เป๋นความเจื้อของคนแม่เหียะ คนจังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งแต่โบราณกาล วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับเนาะ วันนี้ใผตี้อยากจะได้เครื่องของขลังต่างๆ นะครับ ก็ นะครับ เอาไปฮับได้ตี้ของเทศบาลเมืองตี้เฮาได้ดำเนินก๋านทำไว้ปี๋นึ่งนะครับ เฮาก็ได้ทำพิธีนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ต๋อนนี้เฮาก็มาลุ้นกั๋นว่าย่าจะลงมาก่อ ต๋อนนี้ยังมัดมืออยู่บนหออยู่นะครับ เดี๋ยวก็ดูครับว่าย่าจะลงมาก่อ เดี๋ยวถ้าตางหอเปิ้นส่งสัญญาณว่าถ้าย่าบ่ลงนะครับ เมื่อถึงเวลาเฮาจะนอบน้อมอัญเจิญพระสารูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าหีบไว้ที่เดิมนะครับ
ก็ต้องเรียนครับ ต๋อนนี้ได้ส่งย่าแสะนะครับเนาะ ตะกี้ส่งปู่แสะ ก็เดี๋ยวย่าจะลงไปกราบพระบรม เปิ้นฮ้องว่าพระบฏพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เสร็จ แล้วก็จะมีพิธีก็คือเสร็จก๋านเลี้ยงดง ก็เดี๋ยวย่าก็จะลงไปกราบไหว้สารูปพระบฏนะครับ ตี้ต้นไม้แถมกำนึ่งนะครับเนาะ ต๋อนนี้ก่ำลังส่งหื้อพรลูกหลานอยู่นะครับเนาะ ต๋อนนี้เดี๋ยวย่าจะลงไปไหว้นะครับ ไหว้สาเกศารูปพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ฮับปากกั๋นไว้ว่า จักจะบ่กิ๋นคน จะดูแลลูกหลาน จะอำนวยความสุขหื้อลูกหลาน ได้อยู่เย็นเป๋นสุข ได้มีความสงบสุข ได้มีความเจริญรุ่งเรือง ใผได้มาพิธีนี้ก็ขอหื้อมีความเจริญรุ่งเรือง ถูกหวยรวยเบอร์ มงคลตะกี้ปู่เปิ้นว่าอั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของในปี๋นี้นะครับ ฝนฟ้าก็จะตกต้องต๋ามฤดูกาล เจ้าไฮ่เจ้านานะครับ เม็ดพันธุ์พืชตี้เอามาหื้อป้อปู่หรือเครื่องบวงสรวงตึงหมด ก็จะเอามาแจกจ่ายกั๋นสำหรับควายตี้ท่านเห็น วันนี้ก็จะมีก๋านแบ่งกั๋นโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านแบ่งควายเป๋น 10 ส่วน 10 หมู่บ้านแบ่งกั๋น เปิ้นมีความเจื้อว่าใผบ่สบายได้กิ๋นจิ๊นควาย ได้กิ๋นแก๋งตี้ป้อปู่ผ่านพิธีกรรมแล้ว ก็หายไข้ได้ป่วยกั๋น อันนี้ก็คือพิธีตึงหมดของความเจื้อของเมืองแม่เหียะเฮานะครับ ป้อปู่ก็บอกว่าป่าสมบูรณ์ ต้นไม้สมบูรณ์นะครับ ป่าฮักษาป่า ใผมาบุกรุกป่าแห่งนี้นะครับ มันก็จะเกิดนะครับ เปิ้นฮ้องว่าอาเพศต่างๆ เข้ามาโดยนะครับ ได้เข้ามาตัดไม้ทำลายป่านะครับเนาะ เข้ามาทำบ่ดีบ่ร้ายในป่านะครับเนาะ อันนี้ก็ ต๋อนนี้ลูกพระเจ้าแกว่งไฟเพื่อนะครับ เป๋นสัญลักษณ์ว่า ต๋อนนี้นะครับ ย่านะครับ ได้ประทับรับทรงละเนาะ
ครับ ตอนนี้ย่าลงหอมาแล้วนะครับ ในชุดสีขาว แป๋งตางหื้อย่าหน่อยเน่อ แม่ย่ากำลังเดินทางมาเพื่อนอบน้อมไหว้สาพระสารูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่ากำลังหื้อศีลหื้อปอนนะครับ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ทั้งสองอันครับ ตี้อยู่หลังเจ้าหน้าที่นั้นบ่ใจ้น้ำเปล่านะครับ สมัยแต่ก่อนนี่เป๋นเหล้าต้มเหล้าเถื่อน หลังจากนั้นก็พัฒนาการมาเป๋นแม่โขงพ่องนะครับ แต่ ณ ปัจจุบันนี้ผมบอกว่าเป๋นเหล้ายี่ห้อหยังนะครับ แต่เป๋นเหล้านะครับ ย่าเข้ามาละ อ่ะ นั่งลง อ่ะ นั่งลงก่อน เออ ยืน เอาไปใช่ไหม หัวย่า นั่งลงก่อนเน่อ ตั้งจิตอธิษฐานหื้อได้สมหวังเน่อ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เอา สาธุ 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 ปู่กับแม่ย่าก็อธิษฐานหื้อเฮาสมหวังทุกประการ ครับ คนที่ดูแลย่าอยู่ตรงนี้นี่ก็คือนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะครับ ท่านนายกธนวัฒน์ คือเป๋นคนแม่เหียะนี่แหละครับ สาธุ ย่าจะปิ๊กไปตี้หอ ว่าจะไปตางใด อวยพรหื้อลูกหื้อหลาน ไหนผ่อตางหลังเลยนะ พระบฏ ขนาดป้อปู่แม่ย่านะครับ ยังมานอบน้อมพระสารูปพระพุทธเจ้าเลย หมู่เฮายังมาสาธุหื้อพระสารูปพระพุทธเจ้าเหียกำเน่อ สาธุ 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 เดี๋ยวสักกำเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เปิ้นเอาหีบมาก่อนนะครับเนาะ ยังพระพุทธเจ้ายังอยู่ในบริเวณอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับ เอาหีบมาไว้ด้านในก่อน และจะทำพิธีนอบน้อมอัญเจิญพระสารูปพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เคลียร์ในหีบก่อนเน่อ อ้ายมีดอกมีหยังเอาออกก่อนนะครับ ใผตี้จะปู๋จานะครับ พระบฏจำลองนะ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปปู๋จาได้บริเวณซ้ายมือตี้เต็นท์อำนวยการนะครับ ถือว่าเฮาเป๋นก๋ำลังใจ๋ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยกั๋นดูแลวัดวาอาราม เอาห้อยไว้หน้ารถดีครับ ผมก็เอาห้อยไว้หน้ารถเหมือนกั๋น ครับ เดี๋ยวเจ้าที่พิธีการนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ดอกก่อน เคลียร์ดอกในหีบก่อนเน่อ อ้ายเน่อ ขอบคุณเจ้าที่พิธีการเทศบาลเมืองแม่เหียบนะครับ ที่ได้แบกได้หามพระสารูปของพระพุทธเจ้า จากเชิงพระธาตุดอยคำมาลานเลี้ยงดงแห่งนี้ เพื่อประกอบพิธีต๋ามจารีต เปิ้นบอกว่าจะป้อแม่ต๋าย บ่เต้าจารีตสูญหาย ป้อแม่ต๋ายยังอยู่ในใจ๋ แต่ถ้าจารีตหาย ใผก็บ่หันละ นี่คือจารีตประเพณีตี้เฮาลูกหลานควรฮักษา ครับ เจ้าหน้าที่เปิ้นเคลียร์ เพราะว่า